สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องกระเพรานะคะ เท้าความให้ฟังก่อนนะคะว่าปกติแล้วกระเพราในสวนของเรานะคะ จะมีทั้งกระเพราแบบที่หอมแล้วก็แบบที่ไม่หอมนะคะ เราก็พยายามจะเอาแบบที่ไม่หอมออกไปนะคะ แล้วก็จะปลูกเฉพาะกระเพราที่มีกลิ่นหอมหอมแล้วก็ฉุนๆนะคะ เราจึงรอนำเมล็ดของกระเพราที่มีกลิ่นฉุนนะคะ มาเพื่อที่จะมาปลูกโรยลงไปเนี่ยค่ะ แถวนี้ก็คือเราเก็บเมล็ดจากต้นที่ฉุนๆนะคะ มาโรยลงไป แต่พอเราโรยลงไปแล้วเขาเกิดขึ้นมาแล้ว ต้นกระเพราที่เราโรยลงไปกลับไม่มีกลิ่นหอมและฉุนเหมือนต้นแม่นะคะสำหรับคลิปนี้เราก็เลยอยากจะมาบอกว่า ถ้าเราอยากได้ผลผลิตที่เหมือนกับต้นแม่นะคะ เราไม่ควรที่จะนำเมล็ดมาทำการเพาะพันธุ์นะคะ เพราะว่าบางครั้งการที่เมล็ดเขาผสมเสร็จแล้วเขาอาจจะไปเอา พันธุ์ของต้นที่ไม่หอมค่ะ มาผสมกับเกสรตัวเมียนะคะทำให้เกิดเป็นเมล็ดแล้วเราก็นำมาหว่าน ต้นจึงทำให้ไม่หอมเหมือนต้นแม่หรือที่เรียกกันว่ากลายพันธุ์นั่นเองค่ะ ดังนั้นการแก้ปัญหาคือใช้วิธีการปักชำนะคะ